จากบทเรียนที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้เรียนรู้วิธีการดูแป้งแล้วนะครับว่าแป้งนะครับ หลังจากนวดออกมาแล้วเนี่ยแป้งที่ดีนะครับควรจะมีลักษณะแบบไหนนะครับ แป้งที่ดีเนี่ยนะครับจะต้องได้เนื้อแป้งที่นุ่มนะครับ มีเนื้อเนียนนะครับ จับแล้วก็จะไม่ติดมือนะครับสังเกตดูว่าเนื้อจะเนียนนะครับ ก็เป็นแป้งที่เหมาะสมนะครับในการทำตัวซาลาเปานะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูวิธีการ แบ่งแป้งนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเราจะแบ่งแป้งหลังจากที่เรานวดแป้งได้ที่แล้วนะครับ เราจะแบ่งเป็นก้อนนะครับก้อนละ30กรัม วิธีการนะครับเราก็จะคลึงแป้งนะครับให้เป็นแท่งนะครับ ยาวๆนะครับแล้วก็มาตัดแบ่งนะครับเป็นก้อนก้อนละ30กรัมนะครับ โดยการชั่งให้ได้นะครับก้อนละ30กรัมนะครับ จากสูตรทั้งหมดนะครับ ที่เราได้ทำมาเนี่ยนะครับทั้งในขั้นตอนที่1และขั้นตอนที่2นะครับ เราจะแบ่งเป็นก้อนแป้งก้อนละ30กรัมนะครับเราจะแบ่งได้นะครับประมาณนะครับ30นะครับไม่เกิน31ก้อนนะครับ ในสูตรนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ แป้งที่เราแบ่ง30กรัมนะครับ เราก็จะมาปั้นเป็นลูกกลมๆทิ้งไว้ก่อนนะครับ นี่คือขั้นตอนการแบ่งนะครับ ให้ได้30กรัมก่อนนะครับ เราอาจจะแบ่งทีละครึ่งหรือจะตัดแบ่งทีเดียวหมดก็ได้นะครับ ส่วนใครที่จะ นำไป เพิ่มขนาดหรือลดขนาดนะครับก็ได้ตามความเหมาะสมนะครับ ขึ้นอยู่กับตลาดนะครับที่เราทำนะครับว่าต้องการลูกที่ใหญ่หรือลูกที่เล็กนะครับ ใครจะแบ่งลูกเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็น25 20นะครับ แต่ในสูตรนี้นะครับ ผมจะทำให้ดูในขนาดที่30กรัมนะครับ ครับเราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ชั่งน้ำหนักให้ได้30กรัมนะครับแบ่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ ค่อยมาขึ้นรูปนะครับตัวแป้งกันนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ก็ จะได้เรียนรู้นะครับในการขึ้นรูปของตัวแป้งนะครับ แล้วก็วิธีการ ใส่ไส้แต่ละรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้หมูนะครับ ไส้ครีมหรือไส้ถั่วดำนะครับ ซึ่งการขึ้น การบรรจุในบรรจุไส้เนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ ระหว่างไส้เค็มนะครับ กับไส้หวานนะครับ หลังจากที่เราแบ่งแล้วนะครับ เราก็มาดูนะครับเราก็จะแผ่แป้งนะครับ แล้วก็เก็บแป้งนะครับ ไว้ตรงกลางนะครับเพื่อที่จะคลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมนะครับ เราจะใช้มือในอุ้งมือเนี่ยนะครับในคลึงแป้งนะครับ เพื่อให้แป้งนะครับ เป็นลูกกลมนะครับ การทำวิธีนี้นะครับก็เท่ากับเป็นการนวดแป้งเพิ่มนะครับ โดยเราจะทำให้แป้งเนี่ยนะครับเป็นลูกกลมนะครับมีผิวที่ ตึงนะครับ เราจะทำให้หมดก่อนนะครับ ในจำนวน ทั้งหมดเนี่ยนะครับ30ลูกนะครับ โดยที่เราจะคลึงให้กลมทั้งหมดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปใส่ในไส้นำไส้มาใส่ในตัวแป้งนะครับ หลังจากเราคลึงเป็นก้อนกลมหมดแล้วนะครับ เราก็ควรนะครับ เอาผ้าขาวบางเนี่ยนะครับคลุมไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งเนี่ยนะครับ มีผิวที่แห้งนะครับ หลังจากเรา ปั้นเป็นก้อนกลมแล้วนะครับ เราก็ทิ้งเอาไว้นะครับประมาณสัก5นาทีนะครับ แล้วถึงค่อยเอามานำมาใส่ไส้นะครับ ก็เท่ากับว่าเราไปเตรียมไส้มากลับมาก็จะพอดีกันนะครับก็ จะใส่ไส้ได้เลยนะครับตั้งแต่ก้อนที่1นะครับไล่ไปเรื่อยๆ นะครับ ก็เท่ากับว่าเราได้หมักแป้งเพิ่มสักนิดหนึ่งนะครับ ครับเราจะทำไปเรื่อยๆนะครับจนครบทั้งหมดนะครับ ถ้าใครทำแค่15ลูกนะครับ ก็คลึง15ลูกนะครับแล้วก็เอาไปใส่ไส้ทีหนึ่งนะครับหรือใครจะทำครบทีเดียวเลย30ลูกก็ได้นะครับ ก็ค่อยๆปรับนะครับ ใครที่ยังใหม่ๆอาจจะทำทีละครึ่งก็ได้นะครับเพราะว่า เพื่อไม่ให้ เสียเวลานะครับบางคนอาจจะปั้นใช้เวลานานหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ถึงแม้จะทำช้านะครับแป้งก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับ ค่อยๆฝึกนะครับ อย่าลืมนะครับหาผ้าขาวบางมาคลุมไว้นะครับเพื่อไม่ให้แป้งผิวแป้งนะครับแห้งนะครับ เราก็จะทำอย่างนี้นะครับแบ่งแป้งไปเรื่อยๆนะครับ จนแป้งของเราหมดนะครับ แล้วไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับในการนำไส้นะครับมาใส่ในตัวแป้ง